พวกเราวงชาร<า>์อ่ะเอาใหม่เอาใหม่กินผิดน้องบอกให้ชื่อก่อนอ่ะโอเคเอาใหม่สามสามสี่สวัสดีสค่ะพวกเราวงชาร์สี่นั่นเองนะคะวันนี้เออลืมแนะนำตัวเลยน้องกิมค่ะมาจากโรงเรียนมัธยมสังคีวิทยาค่ะ น้องปุ้ยคะ่ะชื่อจริงชื่อว่าปีอธิดารไรนูนค่ะมาจากโรงเรียนพระมหาเยชเทนควรจเจริญอ,อุปถัมภ์ค่ะขอบคุณค่ะปรบมือให้เริงด้วยค่ะอะไรพอแล้วอาละเยอะเยอะเยอะวันนี้นะคะน้องปุ้ยก็จะเป็นนักร้องนางของวงเรานะคะน้องปุ้ยจะมาร้องเพลง I'm Yours นะคะส่วนน้องกิมกร้องช่วยกันน้องกิมก็จะดีดคุณเล่ยไปนะคะโชว์ง่ายโอเคค้ามรับผิดชได้เลยค่ะ

ขอบคุณค่ะนะคะเรามีมุกมาให้ค่ะเดี๋ยวขอกระซิบเมื่อกี้เป็นเพลงอะไรนะคะเพลงแอมป์ปัสค่ะแอมยิวลาค่ะเป็นเพลงสากลนะโอเคเป็นเพลงสากลนะคะนี่น้องกินเล่ยคุณเล่ยนะคะโอเคอ่าขอบคุณท่านผู้ชมก่อนขอบคุณท่านผู้ชมก่อนค่ะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะเราน้องกิมเพิ่งสอนคุณเล่นยของคุ้ยไปคุ้ยเป็นมือใหม่ช่วยฟังให้หน่อยนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเยอะเยอะเยอะต่อเลยเล่นให้ท่านผู้ชมดูใหม่ใหม่ใหม่หันเล่นดูนะคะ